มุกเสี่ยวว่ะ
รู้ไหมใครเป็นคนหน้าตาดีที่สุดเพื่อน
เฮ้ยต้องเป็นกูอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
หรือว่าเป็นมึงวะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเป็นใครอ่ะ
คนที่กดไลค์คลิปนี้ไง
เออใช่แล้วเมโลไอ
เกาะอะไรมีเสาไฟเยอะที่สุดวะเพื่อน
เกาะอะไรวะเกาะสมุยหรือเปล่าวะเห็นมีคนอยู่เยอะๆ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเกาะอะไรวะ
เกาะกลางถนน มีอยู่ทุกที่เลยเสาไฟอ่ะมดอะไรเอ่ยใหญ่กว่ามด X
มดเอ็กชุบแป้งทอดไงล่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วมดอะไรวะ
มด XL ก็มันใหญ่กว่ามันไซส์ XL
มุกเสี่ยวอะ
ทำไมซาลาเปาถึงอายวะเพื่อน
ก็มันแก้มแดงไงซาลาเปาหน้าแดงๆไง
ผิดว่ะ
แล้วทำไมวะ
เพราะขนมจีบไงขนมจีบซาลาเปาแพ้
มึงไปเล่นกับพ่อ
ปลาอะไรแพงวะ
ก็พวกปลาแซลมอนปลาคาเวียร์อะไรเงี้ยมันก็แพงหมดนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่ะปลาขยะไม่ลงถัง
แล้วมันแพงตรงไหนวะ
ปรับ 2,000 เลยนะมึง
เออวะมันก็ถูกของมัน
อะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์มา
ช้างแมมมอสมั้งยุคต่อไปก็น่าจะช้างแมมมอสอ่ะ
ผิดไดโนอาทิตย์
มึงกลับไปเล่นสวัสดีวันจันทร์กับแม่มึงนะ
ถ้าทีมแมนยูกับทีมอิตาลีแข่งกันนายจะเชียร์ข้างไหนวะเพื่อน
เชียร์แมนยูอยู่แล้วสิชอบแมนยูซะอย่าง
ไม่ใช่ว่ะ
เอ้า